สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับมาพอกับเจจอยบอลเต็งครับกับรายการบอลเต็งอีสานของเราครับวันจันทร์ที่ 11 เมษายน 2565ครับ รายการสเปนครับมื้อนี้ราโยบาเยกาโนครับ สิเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านบาเลนเซียครับ คู่นี้เตะกันเวลาตี 2ตามนาฬิกาของบ้านเราเด้อพี่น้องอย่าพลาดชมครับ สนามแข่งครับเอตาดิโอครับเดบาเยกาครับถ่ายทอดสดทางช่องบีอินสปอร์ต1ครับ แล้วก็ผลงาน5นัดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านครับราโยบาเยกาโนครับ เสมอเรอัลเบติสครับ1-1ครับโดยการออกไปเยือนในศึกโกปาเดลเร่ครับ แล้วก็พ่ายแพ้กาดิสครับ0-2ครับโดยการออกไปเยือนในศึกไลกาเสมอเซบียาครับ1-1ครับโดยการเปิดบ้านครับในศึกไลกาแพ้แอตเลติโกมาดริดครับ0-1ครับโดยการเปิดบ้านครับในศึกไลกา แล้วก็มาเสมอกานาดาครับ2-2ครับโดยการออกไปเยือนในศึกไลกาสเปนนั่นเองครับ มาเบิ่งผลงาน5นัดของทั้งทีมเยือนกันบ้างครับบาเลนเซียครับเมื่อนี้ครับ ชนะแอตเลติกบิลเบาครับ1-0ครับโดยการเปิดบ้านครับในศึกโกปาเดลเร่ครับแล้วก็มาชนะกานาดาครับ3-1ครับโดยการเปิดบ้านในศึกไลกาสเปน เสมอเกตาเฟ่ครับ0-0ครับโดยการออกไปเยือนในศึกลาลิกาชนะเอลเซ่ครับ1-0ครับโดยการออกไปเยือนในศึกลาลิกา และก็เสมอกาดิสครับ0-0ครับโดยการเปิดบ้านในศึกลาลิกาสเปนนั่นเองครับนั่นคือฟอร์มของทางด้านทีมเยือนครับบาเลนเซียของเราเองครับ รายชื่อ11ตัวจริงครับที่สิลงสนามมื้อนี้ครับของทางด้านราโยบาเยกาโนครับเจ้าบ้านครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ แจ๋วจวดไปพี่น้องจวดไป แล้วก็ทางทีมเยือนครับบาเลนเซียของเรามื้อนี้ครับที่สิลงสนามครับที่มาในระบบ 3-4-3 ครับ สำหรับมื้อนี้ครับก็น่าจะเป็นครับก่อนเกมครับราโยครับทำผลงานยังบ่ชนะผู้ใดตลอด11เกมที่ผ่านมาครับและเก็บได้เพียงแค่3แต้มนะพี่น้องขณะที่บาเลนเซียครับทำผลงานได้ดีกว่าครับจนบ่แพ้ผู้ใดมาหาเกมติดแล้วครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ครับทีมของเขาครับยังมีความหวังเล็กน้อยครับกับการลุ้นอันดับไปเล่นฟุตบอลยูโรปครับแล้วก็ทีมเยือนครับยังคงเล่นเกมรุกดีกว่าครับสำหรับมื้อนี้ข้างข้าวของเขาครับบาเลนเซียครับสามารถชนะได้ครับ ที่เด็ดจากเจ๊จ้อยบอลเต็งมื้อนี้ครับให้ไปเลยครับบาเลนเซียชนะ2-1ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเชียร์บอล สามารถติดตามผลงานเพิ่มเติมครับได้จากการกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาครับ
แจ๋วจัดไปพี่น้อง